เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 23 กันยายน จัดให้ 3 คู่เหมือนเดิมครับ คู่แรกกาเซียเตปเจอกับแท็บซอนสปอร์เจ้าถิ่นการเซียสเตปนะครับ ฟอร์มแกว่งไปหน่อยช่วงนี้มีหลุดแพ้หลุดเสมอบ่อยไปหน่อย ส่วนทีมเยือนแท็บซอนสเปอร์นะครับ ฟอร์มเล่นได้เหนียวเลยช่วงนี้ 5 เกมหลังชนะ 4 เสมอไป 1 และยังไม่เสียประตูให้ใครเลย จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นแท็บซอนสปอร์ที่ทำได้ดีกว่ามาตลอด มองแล้วเชื่อว่าทีมเยือนบุกเอาชนะได้แน่นอนฟันธงให้เลยนะครับ คู่นี้แท็บซอนสปอร์ชนะไป 1-0 อีกคู่นะครับเลอัลเบติสเจอกับมายอร์กาเลอัลเบติสกลับมามั่นใจอีกครั้งหลังชนะต่อเนื่อง 2 เกมติด ซึ่งการที่พวกเขาได้โอกาสเล่นในบ้าน ถือว่าเข้าทางกันเลยทีเดียวกับฟอร์มของมายอร์กาแม้จะเอาชนะเลอัลโซเซียดัดมาได้ แต่ว่าผลงานนอกบ้านยังไม่ถึงกับไว้ใจได้มากนัก อีกทั้งการเจอกันของคู่นี้มักออกเป็นทางเรอัลเบติสที่ปิดจ็อบชนะมาโดยตลอดจาก 5 เกมหลังสุดที่พบกันก็เป็นเรอัลเบติสนะฮะที่ชนะเรียบมองว่าราคาจับไม่แพงเกินลุ้นแน่นอน ฟันธงให้อยู่ที่เรอัลเบติสมาแน่นอน ฟันธงให้เลยนะครับเรอัลเบติสชนะมายาก้าไป1-0 คู่สุดท้ายนะครับอาตาลันตาเจอกับโคโมอาตาลันตาอาจจะเหนื่อยจากกลางสัปดาห์มานะแต่นัดนี้ได้เล่นในรัง อีกทั้งศักยภาพผู้เล่นที่ลงเล่นในเกมนี้แม้จะไม่มีการหมุนเวียนผู้เล่นยังดีกว่าโคโมน้องใหม่เยอะ ทีมเยือนพึ่งยันเสมอโบโลญญาไปมาแต่ภาพฟอร์มยังไม่มีอะไร การเจออาตาลันตาสนามนี้ล่าสุดเมื่อ 2 ซีซั่นก่อนโดนยับกลับไปนัดนี้มั่นใจอาตาลันตาฟันยับอีกรอบฟันธงให้เลยคู่นี้อาตาลันตาชนะโคโมไป2-0 และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลมันนี่กันด้วย และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียว ขอบคุณครับ